จะขึ้นนำได้ก่อนหรือเปล่า ผู้รักษาประตูปักใหม่นะครับต้องดวลกัน เสียงนกหวีดของกรรมการเท่านั้น ลูกแรก กรรมการได้ยิงก่อนเลยครับ ยังไงฮะ เอาละครับบ้านคำปะกั้งได้ไขหัวก่อนเลย เด็ดครับเฉียบคมมา1-9ก่อนแล้วครับผมโอ้ แต่ดูกันเยอะๆครับบ้านปักส่งกัปตันทีม รับหน้าที่ทันทีนะครับ เบอร์24นะครับนี่ต้องมาดวลกับผู้รักษาประตู ของคำประกัง คนแรกของปักใหม่ครับกำลังใจล้นเหลือครับปักใหม่ มาดูซิว่า จะสร้างได้หรือไม่ปักใหม่ แรงกว่าครับแรงกว่า ตะขาบโอ้ ไม่มีสิทธิ์รับเลยครับประตูของคำประกัง คนที่สอง ของคำประกัง เบอร์5ผู้รักษาประตูของปักใหม่ น่าจะเป็นตัวรับน่าได้ คนที่สองของคำประกังครับ มาดูที่ว่า ยุทธศาสตร์ยุทธวิธีจิตวิทยาของบ้านปักใหม่2-1ครับ คนที่สอง ของปักใหม่ เบอร์2แล้วครับ นิ่งพอไหม ใจนิ่งพอไหม ต้องมาเจอกับผู้รักษาประตูของคำปะกัง ท่องไว้ในใจคุณพ่อแก้วแม่แก้ว นี่นะครับมันสนามปราบเซียนหรือว่าอะไรกันแน่โอ้ เคล็ดลับไปแล้วคำประกัง ต้องเข้าแล้วครับ ถ้ายิงเข้าได้เปรียบแน่นอนครับคำประกังลูกนี้โดยเจ้าแต้มครับเจ้าแต้มเบอร์11นี่จับมือกันก่อนครับ สวยงามมาก มา ยอมไม่ได้อย่างแน่นอนครับ ต้องให้กำลังใจผู้รักษาประตูบ้านปักใหม่นะครับว่าจะช่วยทีมเป็นความหวังของหมู่บ้านปักใหม่หมู่13ได้หรือเปล่า ยังไงครับ เรียบร้อยเลยฮะ สุดยอดจริงๆครับ คำประกังเข้า